วัสดีครับ ตอนนี้บ่าย 2:20 ลูกค้านัด เปลี่ยนแบต ไฮบริด เกรด A ครับ อันนี้คือแบตทำเสร็จแล้วครับ แบตเกรด A ประกันให้ 18 เดือน ครับ ก็เลยไป จับดูซิว่าแบตลูกค้าเนี่ยเป็นแบตเคมหรือแบตอะไร ก็ดูฟองน้ำตรงนี้ครับถ้า 40 เนี่ยจับดูเนี่ยฟองน้ำขาดแล้ว ฟองน้ำขาดแล้วก็เลยถามลูกค้าว่า แบตรีบิวมาแล้วใช่ไหมคือรถมือหนึ่งแหละแต่แบตเคยรีบิวมาแล้ว รีบิวที่ โตโยต้า ศูนย์โตโยต้าครับ รีบิวที่ศูนย์โตโยต้าประกัน1 ปี 20,000 โล ยังไม่ถึงปี แต่ว่าดันไม่เกิน แบบไป1,000 กว่าโล วิ่งเกินคือวิ่งเกิน 20,000 โลอ่ะประกันเลยใช้ไม่ได้ อันนี้น่าสนใจนะเรื่องของ ประกัน ปีรวมระยะทางเนี่ย แต่ผมรู้สึกแบบอ่ะ ประกันปีนี่แหละไม่จำกัดระยะทางนี่แหละแฟร์ดีแฟร์ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ไม่ได้ขายถูกเอางี้ดีกว่าต้องเรียนตามตรงว่า แบตผมขายตามเกรดก็ไม่ได้ขายถูก อาจจะขายกว่าแพงกว่าเจ้าอื่นด้วยซ้ำ อาจจะขายแพงกว่าเจ้าอื่นด้วยซ้ำแต่ก็ขายได้ แต่ก็ขายได้นี่ผมแบตเกรด A ไม่มีแล้วนะครับแบตเกรด A ผมไม่มีแล้วเพราะว่าน้องเขาจองไว้อ่ะพูดง่ายน้องเขาจองไว้ แล้วมี ส่งมาให้จากสงขลาเป็น จากปากใต้ครับไม่ใช่สงขลาเป็น Harrier Gen 3ครับส่งของมาให้ทำแล้วส่งกลับไป อันนั้นเป็น Harrier ครับ เป็น Harrier ครับก็เอาเกรด A เหมือนกัน ครับเอาเกรด A เหมือนกันก็เดี๋ยวทำส่งให้ลูกค้าคือแบตไม่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้แบตก็ไม่ค่อยมีแล้ว อย่างได้ลูกนี้มาก็คือเป็นแบตที่รีวิวแล้ว เอาไปเข้าเครื่องก็คงได้ไม่กี่เซลล์หรอก เพราะว่าแบตมันซ่อมมาแล้วก็คงได้ ไม่น่าถึง10เซลล์อะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับก็มาดูกันว่า ใส่แล้วจะจบทีเดียวเลยไหมเพราะ ตอนนี้เราได้พัฒนาหลายๆอย่าง เราได้พัฒนาหลายๆอย่างพัฒนาในเรื่องของ คือเรื่องของคุณภาพแหละเราพัฒนาหลายๆอย่างเราจะพยายามแบบใส่แล้วไม่เด้ง ประกันปีครึ่งก็ต้องให้อยู่ได้ปีครึ่งอันนี้ไม่รู้เราทำได้ป่ะเพราะแบตมือสองนี่มันมีหลายปัจจัยลูกค้า สเปคได้ แต่ตัวเซลล์แบตที่เอามาเนี่ย แต่ละเซลล์อ่ะมันมาจาก เป็นสิบสิบลูก ซึ่งเซลล์ตัวนั้นแบตลูกนั้นอาจจะใช้มาเป็น10 ปี มันก็แบตเตอรี่อะครับคำว่าแบตเตอรี่ไม่ว่า อะไรมันมีอายุ หมายถึงว่าตัวแบตดีค่าดีไฟดี แต่อายุมันแค่10 ปี15 ปี อะไรเงี้ย ใช้ไม่ได้เลยก็มีก็เป็นไปได้เหมือนกันฉะนั้น เขาถึงบอกว่าแบต rebuild บางทีแบบต้องทำใจ ครับคือถ้าลูกค้ามีเงิน ทุกร้านก็จะแนะนำลูกค้าว่าแบตแท้จบแน่นอน แบตแท้จบแน่นอนอย่างพวกผมก็คือได้ลูกค้าที่ไม่พร้อมจะเสียเงิน แพงๆในทีเดียวเลย เป็นแสน ในทีเดียวเลยเพราะรถบางทีก็เก่าแล้วอะไรแล้วอย่างที่ผมบอกไงเหมือนรถไฟฟ้า เราซื้อรถไฟฟ้ามานะครับ พอสัก10 ปีเนี่ยเรา ถ้าแบตมันยัง600,000 700,000อยู่ เราจะทำใจเปลี่ยนได้เหรอครับรถใช้มา10 ปีเปลี่ยนแบต500,000 600,000ซึ่งมันก็แบบ ไม่ตอบโจทย์อะครับไม่ตอบไม่ make sense อะมันรถไฟฟ้ามันถึงได้แบบ เห็นรูปในอะไรที่เมืองจีนมันถึงได้ทิ้งเกลื่อนไงครับ เพราะรถ10 ปีใครจะมาเปลี่ยนแบต5-6 แสนอันนี้ก็เหมือนกันครับ เวลาลูกค้าใช้ รถเก่าแล้วอะไรแล้ว ก็ไม่อยากเปลี่ยนแบตใหม่ครับฉะนั้นถ้าร้านไหนที่ทำแบตได้ทนได้ทนระยะเวลารับประกันไม่เข้าไปบ่อยไม่อะไรบ่อยลูกค้าขายได้แน่นอนครับไม่ใช่ทุกท่านทุกร้านขายได้แน่นอนฉะนั้นไม่ต้องแข่ง กันลดราคาไม่ต้องแข่งกันแบบโจมตีกันครับ เพราะยังไงท่านก็ขายได้แน่นอนถ้าของท่านดีจริงผมเชื่อแบบนั้น โอเคนะครับขอบคุณครับ